วัวน้อยหัดกินนม เก่งอย่างนี้สิลูก แม่จะได้สบายนะ คาบไปคาบมาเดี๋ยวก็ได้เองดอกลูก หัวนมมันใหญ่แม่นบ่ลูก
เดี๋ยวเราลองเดมือเข้าไปอั่นจับใส่ปากมันเบิ่งกันนะ
ไม่เอา เดี๋ยวแม่มันเตะ เดี๋ยวมันก็กินได้คุณตา ดูแม่เขาน่ากลัวไหมเนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย เมื่อกี้ให้กินนมไปแล้วสี่เต้าครบค่ะ ได้กินหัวเหลืองแล้วเรียบร้อย ทีนี้จะเป็นการกินนมของเขาเองครั้งแรกนะคะ เขาสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์เนาะ เขาก็ต้องได้กินเองของเขานั่นแหละทุกคน แต่เมื่อกี้เนี่ยเขากินนมไปแล้วครบสี่เต้า ก็คือนมหัวเหลืองของลูกวัว เขาก็จะแข็งแรงแล้วล่ะจ้ะ
บ่ได้จะแข้งข้างคาบแล้วบักกะเลย
สบายใจแล้ว คุณตาก็ลุ้น ว่าวัวน้อยจะกินนมได้ไหม กินได้ เพราะว่าเราน่ะ เอาให้เขากินแล้วหัวมันเล็กลงแล้ว เขารู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ดีใจแล้วจ้ะ นี่เพิ่งคลอดเมื่อคืน2 ทุ่มค่ะ นี่
นี่แหละมื้อคืนก็แบบนี้ล่ะกูว่ามันสิกินได้หรือมันกินบ่ได้อยู่
นั่น เดี๋ยวก็กินได้ ใจเย็นคุณตา ดูเขาจะละความพยายามไหม เออ อันนั้น ได้แล้ว ได้ไหม ได้ไหม เอาอีก เอาอีก ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แม่อย่าดิ้น แม่อย่าดิ้น แม่เขาช่วย แม่เขาช่วยลูกกินนม เขาช่วยให้ลูกเขาหานมเก่งขึ้น อันนั้นอยู่ตรงหัวนั่นแหละลูก อยู่ตรงหัวนั่นแหละ อันนี้เขาดันตูดลูกเขาให้ไปหานมนะจ๊ะนี่ ได้หรือยัง ได้แล้ว เรายังไม่ได้อีกเหรอลูก ยังไม่ได้อีกเหรอ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะ เดี๋ยวก็กินได้ หนูแข็งแรงแล้ว หนูได้กินนมเหลืองแล้ว เดี๋ยวหนูก็หาเจอ หนูรู้ว่าอยู่ตรงไหนแค่เข้าปากยังไม่ได้เฉยๆ แม่เขาก็ช่วย ดันให้ลูกเจอนม เจอหรือยัง ดูดได้หรือยัง มีลูกแปดตัวแล้วจ้ะ เขาเลี้ยงลูกเป็นแล้ว แต่เราก็ช่วยเขานิดนึง ให้เขาได้กินนมหัวเหลือง เขาจะได้แข็งแรง ถ้าเขาไม่ป่วยอะค่ะ ยังไงเขาก็กินเป็นกินได้ แต่วัวสองตัวรอบที่แล้วอะ ที่มันไม่อยู่กับเราค่ะ เขาป่วย ตัวหนึ่งเป็นลัมปีสกิน อีกตัวหนึ่งโดนหมากัด แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ดูดนมไม่อะไรเลยค่ะ เขากินนมไม่ได้เขาก็จากเราไป แต่ตัวนี้เขาแข็งแรงดีทุกอย่าง แม่เขาก็เลี้ยงเป็น เขาก็กินได้ แม่รำคาญแล้ว เมื่อไหร่จะกินได้ แม่เดินหนีแล้ว ลูกกินนมไม่ได้ อ๋อ แม่บอกว่า เอาเข้าข้างหลังสิลูก เข้าข้างหลังดูสิ เอาเข้าข้างหลัง เข้าตรงหน้าดูสิ จะได้ไหม อย่าเตะลูกนะ กาแฟนะ อย่าเตะลูกนะ วัวบ้านๆจ้ะ วัวน้อยบ้านๆ เนี่ยมาฝั่งนี้เร็วลูก มาฝั่งนี้ไหม จะประสบความสำเร็จไหมเนี่ย การกินนมเองครั้งแรกเนี่ย เออ นั่นแหละ กินข้างหลังนั่นแหละ กินตรงตูดนั่นแหละ ก้มลงไปอีก ก้มลงไปอีก ก้มลงไปอีกแล้ว นมแม่ก็ใหญ่ใหญ่ คุณตานอนเฝ้าวัว บรรยากาศเช้าวันใหม่จ้ะ แม่วัวกินหญ้าเก่งแล้ว หญ้ามีเยอะจ้ะ เอาออกจากบ่อปลา ตัดหญ้ารอบบ่อปลา ทำความสะอาดบ่อปลา แล้วก็เอาหญ้ามาให้วัวกินด้วย ละความพยายามละ ไปดูแม่กินหญ้าละ อยากกินหญ้ากับแม่ละ อาจ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ ไม่ไปกินนมแล้วเหรอ ฮะ มาดูแม่กินหญ้าแล้วเหรอ ได้กินนมสี่เต้าแล้วเมื่อกี้ แข็งแรงดี ต่อไปหนูก็ต้องกินเองให้ได้นะ ไม่มีใครมาป้อนตลอดเวลาแล้วนะ กินหญ้าหวาน แม่เขากินหญ้าหวาน คอกวัวบ้านๆ จ้ะ คลอดวันที่ 25 เดือนสิงหา 2567 คลอดตอน 2 ทุ่ม ชื่อว่าน้องเงาะ เพราะว่าเป็นตัวผู้ ตั้งใจไว้ว่าถ้าเป็นตัวเมียจะชื่อน้องลำไย ถ้าเป็นตัวผู้จะชื่อว่าน้องเงาะ เขาก็เลยได้ชื่อว่าน้องเงาะเลยทีนี้นะ สีเขาคล้ายๆ กันกับพี่เขา วัวคอกนี้จะเป็นสีดำน้ำตาลอย่างนี้นะจ๊ะ เนี่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เขาเป็น F2 นะจ๊ะ แม่เขาก็วัวหลอดผสมวัวบราห์มันจ้ะ ก็จะได้โครงสร้างที่โต โครงสร้างที่โตจากวัวหลอด เนื้อหนาจากบราห์มันจ้ะ โครงใหญ่ตัวสวย ลูกตัวนี้ลูกที่ตัวที่ 8 ของเขาแล้วจ้ะ มีลูกแปดตัว ได้ตัวผู้เจ็ดตัว ตัวเมียตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงจ้ะตัวเมีย ดิ้นออกคอก หมากัดตาย ตัวนี้อยู่รอดปลอดภัย อยู่กับแม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อลูกเอ้ย สิพาไปหาผู้สาวดอก สำหรับคลิปต้อนรับน้องใหม่วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ละจ้า จบพร้อมบรรยากาศเช้าๆ สดใสนะคะ บ๊ายบายค่ะ